วันนี้เนี่ยไม่ได้มาเล่าเรื่อง แต่จะมาพูดถึงการควบคุมฝันหรือ lucid dream ซึ่งมันจะทำให้ความฝันของคุณเนี่ยสนุกมากขึ้นเป็น 2 เท่าเลยเว้ย Aricano. ขอกลับมาอีกแล้วนะครับผมกับช่องคนเง่า Aricano ของเจมส์ Aricano นะจ๊ะ กลับมาแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ ไปเรื่อย รายการที่ผมเนี่ยจะมาโม้สิ่งต่างๆที่ผมอยากจะโม้นะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาโม้เรื่องการควบคุมฝันเว้ยหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า lucid dream นะซึ่งมันทำให้ความฝันของเราเนี่ยนะครับผมเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยเว้ย คือแบบมันทำให้ความฝันของเราเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นนะก็ก่อนที่จะไปรับชมนะฮะใครนะครับผมที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ให้ผมเนี่ยก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะจ๊ะไปเราไปฟังกันเลยดีกว่าเรื่องเนี้ย มาก่อนที่เราเนี่ยจะมารู้วิธีการฝึกควบคุมฝันนะฮะเรามารู้จักความฝันของเรากันก่อนดีฝ่า ก็คือความฝันของคนเราเนี่ยนะครับผมมันก็เกิดมาจากตัวเราเองเนี่ยแหละฮะมันเกิดมาจากในสมองหรือแบบว่าจิตใต้สำนึกของเราอะโดยเรื่องที่เราจะฝันนั้นน่ะจะขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจเราตอนนั้นด้วย ก็คือณตอนนั้นเนี่ยนะครับผมมีอารมณ์ที่ดีมีความสุขไม่เครียดมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับผมฝันดีเว้ย แต่ถ้ากลับกันณตอนนั้นเนี่ยเราเครียดเราไม่สบายอย่างเงี้ยหรือเรามีเรื่องที่ต้องคิดหนักๆอ่ะมันทำให้เราเนี่ยฝันร้ายเว้ย นั่นแหละฝันดีกับฝันร้ายอ่ะมันขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจเราตอนนั้นเว้ยหรือว่าถ้าเราเนี่ยไม่ฝันเลยนะมันก็แปลได้ว่าเราเนี่ยนอนหลับสนิทเว้ยเพราะว่าเวลาคนเราฝันเนี่ยนะฮะมันหมายความว่าณตอนนั้นเนี่ยเราอ่ะอาจจะหลับไม่สนิทเว้ยหรือว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นนะมันทำให้เราเนี่ยฝันขึ้นมาคือแบบมันหลับลึกไม่พออะฮะโดยความฝันของคนเราเนี่ยนะครับผมมันจะเกิดได้2ช่วงเว้ยก็คือช่วงก่อนนอนหลับสนิทกับก่อนที่จะตื่นนะนั่นแหละความฝันนะมันจะเกิดประมาณ2ช่วงนั้นหรืออาจจะมีแบบว่ากลางคืนก็มีด้วยแบบว่าเราอาจจะแบบว่านอนหลับไม่สนิทมากพอนะมันเลยทำให้เราเนี่ยฝันขึ้นมาเว้ยซึ่งแต่ละคืนเนี่ยความฝันของคนเราเนี่ยนะครับผมจะยาวประมาณ 10-20 นาทีเท่านั้นแหละฮะนั่นแหละคนเราอ่ะมันฝันเพียงแค่แบบว่าวันละ 10-20 นาทีเท่านั้นแหละฮะโดยตอนตื่นมาของคนเราเนี่ยนะครับผมจะมีโอกาส 95% น่ะที่เราเนี่ยจะลืมความฝันเว้ย มีตั้ง 95% เลยนะว่าที่เราจะลืมความฝันที่เราฝันมาในคืนนั้นน่ะแล้วก็ภาพในความฝันที่เราเห็นเนี่ยนะครับผมมันเกิดมาจากในสมองเราเนี่ยจินตนาการขึ้นมาเองเว้ยแบบจินตนาการสถานที่ต่างๆจินตนาการหน้าคนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็ได้นะเราอาจจะแบบว่าเคยพบคนคนนี้แต่แบบว่าเราอาจจะลืมไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้หรือว่าเราเนี่ยอาจจะเห็นสถานที่ที่นี้เนี่ยจากในหนังเว้ยเราก็อาจจะฝันถึงก็ได้อะอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละหรือว่าสถานที่ที่เราฝันถึงเนี่ยมันอาจจะไม่มีจริงเลยก็ได้เว้ย อ่ะยกตัวอย่างเช่นเราเนี่ยฝันเห็นถึงคนแปลกหน้าใช่ไหมที่เราแบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะก็คือสมองของเราเนี่ยนะครับผมจะสร้างหน้าตาคนคนนั้นขึ้นมาเว้ยโดยการนำตาหูจมูกปากแล้วก็โครงหน้าเนี่ยจากคนหลายๆคนนะมารวมกันนะ นั่นแหละมันเลยทำให้เราเนี่ยฝันเห็นถึงคนแปลกหน้านะที่เราไม่รู้จักอะและไอ้เจ้าคนแปลกหน้าคนนั้นเนี่ยที่เราฝันถึงนะหน้าเขาอะจะเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลยเว้ยคือแบบถ้าเราอะมองหน้าเขาใช่ไหมแล้วก็หันไปทางอื่นอะแล้วเราก็กลับมามองหน้าเขาอีกทีนึงอะหน้าเขาจะไม่เหมือนเดิมเว้ยนั่นแหละคือสมองเราเนี่ยจินตนาการคนคนนั้นขึ้นมาเว้ยแล้วไอ้คนที่เราฝันถึงคนนั้นน่ะพอตื่นมาเราจะจำไม่ได้แน่ๆเลยเว้ยเพราะว่าหน้าตาเขาเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดเวลา ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมเหตุการณ์ที่เราฝันถึงอ่ะถ้าเราไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนนะแบบไม่เคยเห็นในชีวิตจริงอ่ะความฝันนั้นน่ะมันจะจำไม่ค่อยได้เว้ยอย่างเช่นแบบเราไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแบบที่มันเวอร์วังอลังการจนมากเกินไปเนี่ยเราจะจำไม่ได้เลยเว้ยนั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงแบบว่าจำความฝันของเราเองไม่ได้อะนะเราก็ได้รู้จักกับความฝันแล้วใช่ไหมฮะแล้วทีนี้เราก็มารู้ข้อดีกับข้อเสียของความฝันของเราดีกว่า เอาข้อดีก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งมันมีแบบเยอะมากๆเลยเว้ยข้อดีอ่ะที่เราฝันนะอย่างเช่นถ้าคืนนั้นเนี่ยเราฝันดีอะนะตื่นมามันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขไปทั้งวันเลยก็ว่าได้เว้ยใช่ไหมล่ะเวลาแบบเราฝันดีมากๆอ่ะมันจะทำให้วันนั้นของเราเนี่ยเป็นวันที่ดีสุดๆไปเลยเว้ยแล้วก็ความฝันของเราเนี่ยนะครับผมจะเป็นตัวช่วยเตือนความทรงจำของเราเว้ยเตือนความทรงจำในเรื่องแบบว่าเราเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วหรือแบบเราอาจจะจำไม่ได้อะแต่ว่าความฝันเนี่ยมันทำให้เราฝันถึงเรื่องนั้นได้ด้วยเว้ย เพื่อว่าทบทวนความทรงจำของเราอะนะและก็ความฝันของคนเราเนี่ยนะครับผมยังเป็นการบำบัดจิตใจได้ด้วยนะเว้ยอย่างเช่นเราเนี่ยฝันแบบว่าฝันร้ายมากๆเลยแบบฝันถึงเรื่องไม่ดีอะนะซึ่งฝันเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมมันจะช่วยให้จิตใจของเราอะเข้มแข็งมากขึ้นเว้ยแบบว่าถ้าเราเจอแบบเหตุการณ์ในฝันอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ตื่นตระหนกจะไม่หวาดกลัวเท่ากับตอนที่เราฝันเว้ยนั่นแหละมันเป็นแบบว่าเป็นการแบบบำบัดจิตใจของคนเราเนี่ยแหละฮะแบบว่าฝันถึงปมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับผมอาจจะแก้ปมใดปมหนึ่งในชีวิตได้เลยก็ได้เลยเว้ย แล้วก็ความฝันของคนเราเนี่ยนะครับผมยังสามารถช่วยลดอาการโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะเว้ยนั่นแหละก็คือข้อดีของความฝันนะแล้วข้อเสียล่ะมันมีอะไรบ้างมันก็คือแบบว่าตรงกันข้ามกันเลยแหละฮะก็คือถ้าวันนั้นเนี่ยเราอะฝันร้ายมากๆอะมันทำให้วันนั้นทั้งวันเนี่ยเราเนี่ยอาจจะแบบว่าอารมณ์ไม่ดีไปทั้งวันเลยก็ว่าได้เด้อเว้ยหรือแบบว่าถ้าเราแบบฝันร้ายมากๆอะพอเราตื่นมาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยปวดหัวไม่สบายได้ด้วยนะเว้ย แถมความฝันของคนเราเนี่ยครับผมยังสามารถทำให้เราเนี่ยเกลียดคนคนหนึ่งได้เลยนะเว้ย คือแบบต่อให้คนคนนั้นเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเราเลยก็ตามอะแต่ว่าเราเนี่ยไปฝันถึงเขาว่าเขาเนี่ยทำไม่ดีกับเราเขาฆ่านู่นฆ่านี่ฆ่าแมวฆ่าหมาเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโกงเราอะไรอย่างเงี้ยพอเราตื่นมาเนี่ยอารมณ์นั้นอ่ะมันจะค้างอยู่เว้ยซึ่งมันทำให้เราเนี่ยอาจจะเกลียดใครคนหนึ่งได้เลยนะเว้ย และก็ถ้าเราเนี่ยฝันร้ายมากๆอะนะจากที่มันจะเป็นการบำบัดจิตใจของเราอะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยกลัวสิ่งสิ่งนั้นเลยก็ว่าได้นะเว้ยไอความฝันเนี่ยถ้ามันแบบฝันร้ายมากๆอะนะหรือแบบว่าฝันถึงเหตุการณ์ที่เราเคยเจอมาที่มันแบบร้ายๆอะซึ่งมันอาจจะทำให้เราเนี่ยกลัวสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้นไปอีกอะแหละมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละฮะทีนี้เราก็รู้จักทั้งหมดเกี่ยวกับความฝันแล้วใช่ไหมทั้งข้อดีทั้งข้อเสียทั้งคนเรามันฝันมาได้ยังไงทีนี้เรามารู้วิธีการฝึกควบคุมฝันกันดีกว่าเว้ยหรือที่เขาเรียกว่า lucid dream นะมันจะเป็นการแบบว่าฝันแบบรู้ตัวว่าเราฝันเว้ยซึ่งข้อดีของการที่เราฝึกไอ้ lucid dream นี้เนี่ยถ้าเราทำได้นะครับมันทำให้เวลาเราฝันเนี่ยเราเนี่ยสามารถควบคุมฝันได้เลยเด้อเว้ยคือแบบเราอะสามารถแบบว่านึกคิดอะไรก็ได้ขึ้นมาเลยเหมือนกับแบบว่าเราเป็นพระเจ้าเลยแหละฮะคือแบบเราจะทำอะไรก็ได้ทุกอย่างอะที่เราทำไม่ได้ในชีวิตจริงอะในความฝันนั้นเราจะทำได้เลยเว้ยเพียงแค่เราแค่นึกอะทำได้ทุกอย่างที่เราต้องการจริงๆอะทุกอย่างเลยเว้ยนั่นแหละก็คือข้อดีของการที่เราฝึก lucid dream นะโดยวิธีการฝึกของมันเนี่ยนะครับผมมันมีแบบว่าหลากหลายวิธีมากๆอะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็ใช้วิธีไม่เหมือนกันเว้ยคือแบบบางคนอาจจะใช้วิธีนี้ได้บางคนอาจจะใช้วิธีนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีแบบหลายวิธีมากๆเลยฮะงั้นผมขอยกตัวอย่างแบบว่ามาสัก 3 อย่างแล้วกันนะครับที่มันแบบทำง่ายที่สุดนะวิธีฝึกอย่างแรกนะครับผมก็คือตอนที่เราตื่นนอนมาเนี่ยนะฮะเราเนี่ยต้องพยายามนึกถึงเรื่องที่เราฝันให้ออกเว้ยคือพยายามจำที่เราฝันให้ได้แล้วก็จดใส่สมุดหรือว่าพิมพ์ใส่ในโทรศัพท์เก็บไว้ก็ได้ด้วยเพื่อให้เราเนี่ยไม่ลืมความฝันที่เราเคยฝันมานะซึ่งการจดจำฝันให้ได้เนี่ยนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยคุ้นชินกับความฝันเว้ยว่าอันนี้เนี่ยเราฝันอยู่หรือว่าอันนี้เนี่ยมันคือโลกแห่งความจริงประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะซึ่งพอเราฝึกวิธีนี้ไปเรื่อยๆนี่นะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยเคยชินกับความฝันเว้ยแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ตัวว่าเราฝันเว้ย นั่นแหละคือวิธีแรกวิธีแรกคือการจดจำความฝันของเราให้ได้นะครับและก็วิธีสองนะครับผมก็คือก่อนที่เราจะนอนเนี่ยนะครับผมเราเนี่ยจะต้องตั้งสมาธิอ่ะไม่ต้องถึงขั้นนั่งสมาธิก็ได้นะแค่ว่าให้เราเนี่ยมีสมาธิจดจ่อกับความเป็นจริงให้ได้มากที่สุดอ่ะคือแบบให้ความคิดของเราเนี่ยอยู่กับตัวเราให้มากที่สุดเว้ยแบบว่าไม่คิดเตลิดเปิดเปิงอะนะเพื่อให้เราเนี่ยนะครับผมอยู่กับความจริงให้ได้มากที่สุดอะและพอเวลาเราฝันเนี่ยเราจะได้รู้สึกตัวว่าเราฝันนะนั่นคืออีกวิธีหนึ่งนะครับแล้วก็วิธีสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมซึ่งวิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ผมอะใช้แล้วอะมันทำให้ผมเนี่ยควบคุมฝันได้เว้ยก็คือวิธีนี้เลยแหละก็คือเวลาที่เราฝันเนี่ยนะครับผมเราอาจจะยังไม่รู้ตัวนะว่าเราฝันนะให้เราแบบว่าเช็คตัวเองตลอดเวลาว่าเราฝันอยู่หรือเปล่าอะจะเป็นการหยิกได้หรือเป็นการแบบว่าตั้งสติลองคิดดีๆว่าอันนี้เนี่ยมันคือความฝันหรือเปล่าอะนะคือมันจะรู้สึกแบบว่าแปลกๆอะเวลาเราฝันใช่ไหมล่ะคือแบบมันจะรู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดนิดๆหน่อยๆอะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ความจริงเว้ยแบบอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนั่นแหละมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกตัวว่าเราฝันเว้ยก็คือการเช็คตัวเองนะครับคือแบบถ้าเราแบบว่ารู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดขึ้นมานะว่าอันนี้เนี่ยมันใช่ความจริงหรือเปล่าให้เราเนี่ยลองหยิกเลยเว้ยนั่นแหละมันจะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยฝันหรือเปล่าอะนะซึ่งถ้าเราหยิกแล้วมันไม่รู้สึกเจ็บเนี่ยแสดงว่าอันนั้นเราฝันอยู่เว้ย นั่นแหละก็คืออีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่แบบว่าจะฝึกควบคุมฝันนะหรือ lucid dream อะซึ่งวิธีเนี้ยผมใช้แล้วมันได้ผลเว้ยสำหรับตัวผมเองนะและพอเราเนี่ยรู้สึกตัวว่าเราฝันแล้วใช่ไหมจากวิธีที่ผมบอกมาข้างต้นนะเราควรจะทำยังไงต่อใช่ป่ะล่ะก็คือพอคนเราเนี่ยนะครับผมรู้สึกตัวว่าฝันน่ะมันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะตื่นน่ะสูงมากๆเลยเว้ย คือพอเรารู้สึกตัวว่าเราฝันแล้วใช่ไหมเราอะอย่าเพิ่งขยับตัวนะเว้ยเพราะว่าถ้าเราลองขยับตัวเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายในจริงๆของเราเนี่ยร่างกายในชีวิตจริงของเราเนี่ยมันจะขยับตามเว้ยมันจะทำให้เราเนี่ยตื่นขึ้นได้นะฮะนั่นแหละพอเรารู้สึกตัวว่าเราฝันแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งขยับตัวแต่ให้เป็นการคิดว่าเราขยับตัวมากกว่าเว้ยแค่คิดนะไม่ต้องขยับจริงๆอ่ะแค่เราคิดว่าเนี่ยเรากำลังเดินไปข้างหน้าเรากำลังเดินถอยหลังหรือแบบว่าเราก็ยังจะยกมือซ้ายยกมือขวาอะไรอย่างเงี้ยให้เราฝึกอย่างนั้นก่อนเว้ยเพื่อแบบว่าให้เราเนี่ยไม่ตื่นขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นนี่นะครับผมจากที่เราคิดว่าเรากำลังเดินใช่ไหมให้เราแบบว่าลองคิดว่าเราเนี่ยบินได้ดูเว้ย หรือแบบว่าคิดไปเรื่อยๆว่าเราอยากทำอะไรอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆคิดอะไรที่เราอยากได้ขึ้นมาซึ่งมันทำให้เวลาเราฝันเนี่ยเป็นไปตามที่เราคิดทุกอย่างเลยเว้ย คือแบบอยากให้เราบินได้แล้วก็บินได้อยากให้เราวิ่งเร็วมันก็วิ่งเร็วอยากให้เราแบบมีพลังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำได้หมดทุกอย่างเลยเว้ยแต่แค่ว่าระวังให้เราตื่นก็พอเว้ยแล้วก็พยายามอย่าคิดหลายๆเรื่องพร้อมๆกันนะเพราะว่าการที่เราคิดหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยมันจะทำให้เราตื่นขึ้นมาเหมือนกันเว้ย หรือว่าถ้าเราแบบเผลอคิดแบบสิ่งร้ายๆขึ้นมาแบบคิดว่าแบบเฮ้ยตรงนี้มันจะมีผีหรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะอย่าไปคิดโดยเด็ดขาดนะเว้ยเพราะมันจะทำให้ในความฝันนั้นเนี่ยมันจะมีผีออกมาจริงๆเว้ย นั่นแหละเราแบบว่าต้องแบบว่าฝึกควบคุมความคิดของเราให้ดีแหละฮะให้แบบว่าเราเนี่ยมีสมาธิกับการคิดของเรานะครับนั่นแหละฮะก็คือวิธีการฝึก lucid dream นะครับแต่ว่าถ้าใครนี่นะครับผมทำตามทั้ง3วิธีแล้วอ่ะมันยังไม่สามารถควบคุมฝันได้อะนะก็สามารถไปอ่านวิธีเพิ่มเติมได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะไปอ่านวิธีเพิ่มเติมได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันใช้วิธีฝึกกันไม่เหมือนกันเว้ยลองหลายๆวิธีดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะ ถ้าคุณจบไปแล้วคุณเหงาใช่ไหมผมว่าเหงาเหมือนกันเลยไปทำคลิปเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับผมพูดมาเยอะแล้วนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่นะจ้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย